พี่จาครับ
ครับ
เดี๋ยวผมขอติดรถกลับไปด้วยได้ไหม
ได้ครับติดรถกลับไปได้ครับ
พอดีแบบ เหินแบบเหินแล้วรถตกน้ำอ่ะ
อ๋อไปไม่ถึงปะ
ใช่ นิดเดียวไม่แบบความจริงมันไปถึงแต่แบบว่า แบบไม่ได้คาดเข็มขัดอะเลยร่วงแล้วก็แบบเนี้ย
อ๋อ อ๋อเข้าใจเข้าใจ ผมผมใกล้ครบแล้วอ่ะ
เอาไปเลยเหรอพี่ โอเคโอเค
อันนี้คุณ คุณเคยได้ยินมาป่ะบอกว่าอย่าอย่าอย่าเสียเวลา เราต้องใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เวลาที่ต้องช่วยผมเก็บจริง
ฮะ
จริงเขาบอกว่าต้องใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เชื่อผม
นั่น ขอสอบก่อน
อะไรนะครับ
เดี๋ยวนอกโลกขอสอบก่อน
โหได้ครับสู้ๆครับ
ครับผม
เรียนเรียนไปทำไมครับตายไปเดี๋ยวก็ลืมละจริง
เรียนครับเรียนต้องเรียนต้องเรียน
ตายไปเดี๋ยวก็ลืมครับจริง
โอเคครับ
คนเราเราต้องออกมาเป็นนายตัวเองครับเราต้องออกมาเล่นเกม เราอยากให้การเรียนทำลายการเล่นเกมของเราเชื่อผมดิ
มันมันมันสลับกันหรือเปล่า อ่า
สมมุติตัวเองทำงานทำงานทั้งเทอมอะทำงานเทอมหนึ่งอะมันงานเยอะปะกี่งานห้าสิบงานบวกใช่ปะ
ใช่ประมาณนั้นอ่ะเอ๊ะ คือนี้ไม่รู้อ่ะก็น่าจะประมาณนั้นครับ
มันเยอะไหมเอาตรงคิดว่าเยอะไหม
เยอะอยู่อ่ะ เยอะอยู่เยอะอยู่อ่ะ
ห้าสิบงานบวกไปเรียนวันหนึ่งสั่งงานวันละสิบกว่างานอะ วิชา
เอ๊ะจริงนี่อันนี้จริง
หลายๆวิชารวมกันสิบกว่างานใช่ไหม
ใช่
ถ้าเราแก้ศูนย์อะทำงานเดียวหลายๆวิชา
โอ้ย
ถ้าเราสบายทั้งเทอมอะแล้วเราแก้ศูนย์เราเราแก้ศูนย์แก้ศูนย์แบบเทอมหนึ่งอะ มันเอาแค่สิบกว่าวิชาสิบสองวิชาเองเราเราแก้ศูนย์สิบสองวิชาได้งานเดียวเอง ชิล
เออว่ะ
สะสมความสบายทั้งเทอมอะ
เฟี้ยวเฟี้ยว เฮ้ยอันนี้เฟี้ยว
อันนี้สองร้อยไอคิวเลยเนี่ย
จริงจริง
เพิ่งตื่นครับ
แล้วจะแบบไปนั่งแบบเรียนแบบทั้งวันเพื่อ
ใช่นั่งเรียนทั้งวันทำไมแก้ศูนย์วิชาเดียวด้วยครับแก้ศูนย์งานเดียวหลายๆวิชา เก็บสะสมความขี้เกียจไว้
แล้วก็ไปลงวันนั้นวันเดียว
ใช่ไปทำวันนั้นทำวันละวิชาสิบสองวันจบแล้ว ชิวๆแต่ตอนแรกๆครูก็จะเหลี่ยมๆนิดนึงอะ เนี่ยเราเดินเล่นช่วยเก็บหน่อยได้ปะ แปดสิบอันไป
แปดสิบเรียว
ผมไม่หกกว่าจะเสร็จเราเรายืนรอให้ให้มันกินเวลาชีวิตไป วันๆหรอมันก็ไม่ใช่จริงๆเชื่อผม ตอนนี้มันเหมือนกินเวลาไปฟรีๆจริงไหม
มัม
ข้อสอบตอนเนี้ยมันอันนี้
in
มากเลย
this morning
เองอ่ะ ต้องให้เพื่อนแชร์แชร์จอ
ทำไม
Discord น้องจริง
โอ้โห เนี่ยก็อยู่กันในดิสเนี่ย
โหย อ๋ออยู่กันในดิส
สี่โตอ่ะสี่ห้าโตอ่ะแบบช่วยๆกันอ่ะ
โอ้โห
เนี่ย
อย่างเฮี้ยมสองทุจริตข้อสอบกูแจ้ง
ฮะ เฮ้ยเราเล่นครับเราเล่นเราเล่นไม่ไม่แบบ
<laughs>
แบบบางข้อก็ช่วยๆกันไงข้อสองข้อ
อ๋อ
ที่เหลือก็คิดเอง
อ๋ออยู่กันเฉยๆปิดไมค์ไว้
ใช่ใช่เปิดหูด้วย
อ๋อเปิดหู
มีอะไรก็พูดกัน จี เอส ก็โป๊ก
โอ้โห เฮี้ยของจริงว่ะ ไอ้เฮี้ยเด็กเฮี้ย ไอเด็กเชี่ย ไอเด็กเชี่ยไอสัตว์ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ขอขอขับแท็กได้ปะ
ได้ครับน้อง
โอเค
ไอ้เฮียมึงให้กูขับสองร้อยโลมึงให้กูขับร้อยโลดีครับ
อืม
โอ้โห
thank you
ไอเด็กเชี่ย อ่ะแล้วมึงไม่สอบแล้วเหรอ
ไปเลยใช่ไหม สอบอยู่ก็สอบอยู่
มึงสอบอยู่ ไอเด็กเหี้ยมึงสอบอยู่ ไอ้เหี้ยมึงอยู่มสองจริงปะเนี่ย ไอ้เหี้ย มึงอยู่มสองจริงปะเนี่ย มึงเลยมาเด็กกลกส ป่ะน้อง มึงอยู่มสองจริงปะเนี่ย มันอยู่มสองจริงปะวะไอเด็กเหี้ย
เฮ้ยพี่พี่
ฮะ
ทำไมพี่อันนี้พี่ยังไม่ได้จูนเหรอ
ดูแล้ว
ทำไมเบรกเบรกเบรกมือยังอยู่
อยู่ตรงไหนมึงลองกด เอฟ แปด ดูดิ
สิบแปดควิดเปล่า
นี่ไงเหี้ยรถอย่างแรงน้องโอ้โห
โอ๊ย
ขับแบบนี้ไอ้เหี้ยเดินเถอะ
ไปไหนไปที่เดิมใช่ไหม
ใช่ใช่ เยเดสไอเด็กนี่มันมีแววอ่ะ ไอเด็กนี่มันมีแววอ่ะไอเด็กนี่มันมีแววอ่ะ ไอเด็กเหี้ยนี่มันไม่สอบแล้ววะ แรงบ้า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 น้อง
แรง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 
ธรรมดาธรรมดาไปไปไป
เอ้าไปไหน
ขับเลยเอาลองขับไหมเหรอลองขับดูดิ
หนึ่ง ไอเนี่ยตรวจตรวจห้าเนี่ย
ฮะ เอ้า อะไรวะ
กวนตีนปะมันกวนตีนปะ
เออเหมือนรู้อะ
ไป
โกโลโกโซครับ
เบิกกันหู
กูเห็นเพชรในตัวมึงวะ เพชรย้อม
ก็ไปด้วยแหละแต่ว่าแต่ว่า
หยอกหยอกหยอก
พี่ผมไปนะ
ไปไหน
ไอที่นั่นเนี่ยที่โพ
เออไปข้างหลังอะ ตำรวจมันกวนตีนกูเล่นปะวะ นะครับน้อง ตำรวจสี่ไอ้เหี้ย
รอไหม
ไปไปไปรอก็ได้ไปรอก็ได้ ไอ้เหี้ยตำรวจสี่มันกวนตีนกูปะเนี่ย
เอ้ยแต่พี่แต่แท็กแท็กมันดีสุดเลยใช่ปะ
ใช่ใช่ ลงรถรอก็ได้ เออมันกวนตีนกูปะเนี่ยไอ้เหี้ย มันกวนตีนกูปะเนี่ยตำรวจ เอ็งบอกไปดิคอมที่ดีที่สุดในยุคนี้ต้องคอมอะไรบอกดิ
I have ซี พี ยู
เฮีย เฟียวจัด I have ซี พี ยู
ข้าวข้าวหวานคอมอร่อย
ฮะ คอมหวานข้าวสารแรงไว้น้อง
จริงจริง
คอมหวานข้าวสารแรง
แหวนพี่เยอะยังอ่ะ
อะไรนะ
แหวนอ่ะ
ธรรมดา
เป็นแหวนแก๊งเหรอเอ้ยที่นี่จะทำแก๊งทำไง
มึงจะทำแก๊ง
ไม่ไม่ไม่อยากรู้
อะไรนะ
อยากรู้
มึงจะทำแก๊งเหรอ
อืม
มันแฟว
เอาหาย
อะไรนะ
แก๊งอะ
พี่ทำแก๊งจริงเหรอ
ไม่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 ได้จะทำ
จะอยู่แก๊ง
อยากรู้ อืมสมมติแบบจะเข้าแก๊งใครสักคนหนึ่งอ่ะต้องทำไงอ่ะ
อะไรนะ
สมมติผมสมมติว่าผมจะเข้าจันทร์คารเนี้ยต้องทำไง
เข้าธนาคาร
ไม่ไม่สมมติสมมติแบบอ่ะสมมติแบบผมจะแบบเข้าแก๊งสักแก๊งหนึ่งอ่ะมันต้องทำอะไรบ้างเงื่อนไขอ่ะ
เองลองเปิดแมปดิ
อ่า
เอ็นที่ปลดของจูนด้านล่างปะ
ไหนอ่ะ
เห็นปะ
แฮกเกอร์เหรอ
ใช่เนี่ยใช่เห็นปะแฮกเกอร์อะ
อ่าอ่า
มึงเห็นทะเลปะ มึงว่ายน้ำอ่ะมึงว่ายน้ำตั้งแต่ด้านล่างมึงว่ายมึงว่ายมึงว่ายขึ้นไปยันกาลาดบนอะมึงเห็นเกาะด้านบนสุดปะ
อืม อ่า
พอมึงไปถึงจุดนู้นปุ๊บมึงก็ว่ายด้านซ้ายแบบมามึงว่ายด้านซ้ายแบบมาว่ายด้านซ้ายแบบมา มาถึงตรงแฮกเกอร์เหมือนเดิม ใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมง มึงว่ายตรงนี้ไปด้านขวาขึ้นบน map แล้วมึงก็ว่ายกลับมาที่เดิม ใช่
เพื่อ
อ่ะเอามึงได้เข้าไง
เพื่อ เข้าแก๊งแก๊งไหนสักแก๊งหนึ่งอะ
ใช่มึงก็บอกเขาว่าผมทำบททดสอบ ว่ายน้ำมาแต่ล่างยันบนล่างยันบนล่างยันบนอย่างเงี้ย
เอ้ยพี่พี่มึงจะบ้าขอสาระ
ว่ามึงไหว
นี่ตำรวจเมื่อไหร่จะห้าเนี่ย
เจนครับน้องเองเลือดร้อนตั้งแต่ตอนไหนวะ ถ้ามันทำจริงก็ปล่อยซึมอะไรเงี้ยถ้าทำจริงก็ปล่อยซึมอ่ะกูฝากขับด้วยแล้วกันน้อง
ฮะ
เออฝากขับสองร้อยโลด้วย
ขับแท็ก โก
ไอเด็กขี้อ่ะกูขอให้มึงตกแล้วกัน
ฮะ
หยอกครับน้อง
ไปไปที่เดิมใช่ไหม
ใช่ที่เดิมที่เดิม ไอเด็กเคี้ยนี่โกงแต่เด็กเลย ไอเด็กเคี้ยนี่โกงแต่เด็กเลย ไอเด็กเชี่ยไอเด็กเชี่ย ผมว่าตีกับดีจีรอบเนี่ย ไม่ไม่ดีจีก็เราที่หายอ่ะจริง ไม่ดีจีก็เราที่หายนะผมว่านะ ถ้าถามว่าตอนนี้ของพอไหมของผมพอมากเลยเว้ยแต่ขาดแค่บัตรประกันอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย